สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาเจอกับช่องแสนสบายนะครับพระใหม่ยอดนิยมอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับมื้อนี้นะครับผมมีนะครับ จะเริ่มพร3นะครับวัดแตกนะครับ เริ่มพร3วัดแตกนะครับมา รีวิวให้พี่น้องเราได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับ ก่อนที่จะไปชมกันนะครับก็ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้องนะฝากพี่น้องกดไลค์นะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม กดติดตามให้กับทางช่องแสนสบาย พระใหม่ยอดนิยมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการ ทำคลิปรีวิวคลิป รีวิวพระใหม่ๆนะครับมาให้พี่น้องเราได้รับชมกัน นะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับพี่น้องครับไป รับชมคลิป การรีวิวพระนะครับไปนำกันเลยนะครับพี่น้องครับ ครับจะ เจริญพร3นะครับก็ มีขอบเรียบนะครับกับขอบ เจริญพรขอบนะครับมีอยู่สองแบบนะครับ จะเป็น ขอบเรียบนะครับ เดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดกันนะครับพี่น้องครับ เหรียญเจริญพร3นะครับนะ เจริญพร3นะจะเป็น สองแบบนะครับจะมีสองแบบนะครับ ก็คือ มีเจริญพรล่างเจริญพรบนนะครับ เจริญพรขอบแล้วก็ขอบเรียบนะครับ นะ จะมี แยกย่อยออกไปนะครับนะ เจริญพร3นี่ก็ ปลุกเสกไปนะครับเมื่อวันที่24 เมษายนนะครับ24 เมษายน 2565นะครับ เนาะ วาระดีนะครับพิธีไงนะครับ หลวงปู่พัดนะครับเป็น องค์ ประธานนะครับประธานทรงปลุกเสกนะครับ มาชมกันเลยนะครับ นะครับพี่น้องอันนี้เป็นเจริญพรขอบนะครับเจริญพรล่างเจริญพรขอบนะครับต่อโคดหัวเสือนะครับพี่น้องครับ นะ รายละเอียดคมชัดนะครับ งาน PSG นะครับพี่น้องครับ เป็นงาน PSG นะครับ นะ อันนี้เป็นเหรียญที่ผม เลี่ยมไว้แล้วนะครับเลี่ยมไว้แล้ว เพิ่งมีเวลานะครับ เพิ่งมีเวลาทำคลิปจริงจังนะครับนะ เพิ่งมีเวลาทำคลิปจริงจัง เอามาให้พี่น้องเราได้รับชมกันนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ วัดห้วยด้วน 2565 นครสวรรค์นะครับ เบิ่งความสวยงามนะครับพี่น้องครับนะ เหรียญรุ่นนี้ราคาแรงคือกันนะครับ นะเนื้อบนๆนะครับเนื้อกลางๆเนื้อบนๆหมื่นขึ้นนะครับพี่น้องครับ ตามในกลุ่มที่เพื่อนๆพี่ๆเพื่อนเล่นกันนะครับ เนาะ เจริญพรอันนี้เป็นเจริญพรล่างนะครับ เจริญพรล่างเจริญพรขอบนะครับ นี่เป็น ขอบเรียบนะครับพี่น้องครับ เป็นขอบเรียบเป็นเนื้อทองแดงมันปู ดอกโคดหัวเสือนะครับ โคดหัวเสือกับดอกบัวนะครับ101 ปีนะครับนะ เบิ่งดีๆนะครับสีเลข101 ปีนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ101นะครับอยู่ตรงโค้ดนี้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆ ครับ ด้านหลังคือกันนะครับเมตตามหานิยมนะครับพี่น้องครับ ยันมหามงคลนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับนครสวรรค์เลขโค้ดชัดเจนนะครับพี่น้องครับ โอ้พิมพ์สวยแห้งนะครับพี่น้อง สวยนะครับรุ่นนี้ เป็นบุญนะครับเป็นบุญนะครับที่ได้เอามารีวิวนะครับให้พี่น้องเขาได้รับชม กันนะครับ เหรียญมิติสวยสวยดีขนาดเลยนะครับนะเบิ่งแล้วแบบ เบิ่งแล้วบ่มีเบื่อนะครับ เบิ่งแล้วบ่มีเบื่อเป็นเหรียญที่แบบ มีมิตินะครับนะ รูปหน้าหลวงปู่นะครับเบิ่ง นะครับ ซูมให้เบิ่งนะครับ เบิ่งยามใดก็บ่เบื่อนะครับพี่น้องครับ เหรียญสวยนะครับเจริญพรขอบก็สวยนะครับ เบิ่งหน้าหลวงปู่นะครับ นี่นะครับ เหรียญมีชีวิตนะครับพี่น้อง เป็นเหรียญมีชีวิตนะครับเบิ่งอย่างไรก็แบบ มุ่งออกมาเลยนะครับ มุ่งออกมาเด้งออกมาเลยนะครับ อันนี้คือเหลี่ยมแล้วเด้อครับพี่น้องครับ ยันก็สวยนะครับ ยันหลังก็สวยนะครับ ชัดเจนนะครับ สวยคมชัดนะครับ นะ โดยรวมกับประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับ โดยรวมกับประมาณนี้แหละนะครับ เป็นเจริญพร3นะครับ เจริญพร3นะครับ ปลุกเสกไปเมื่อ ปีที่แล้วนี่นะครับ ปลายปีแหละผมเห็นเหรียญออกมาประมาณเกือบปลายปีแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเบิ่งแล้วมีประโยชน์ก็ กด ไลค์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อพี่น้องสิบ่ได้ พลาดชม คลิปใหม่ๆนะครับ พลาดชม พระใหม่ๆที่ผมมารีวิวให้เบิ่งนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ พี่น้องครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ